ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เริ่มแปลแล้วกันนะครับอ่ะแปลแป๊บเดียวนะแปลจบตรงไหนก็ถึงนั่นนะ ปะนะก็ตถาในการนั้นอายุตโกแปลว่านายเสมียนไปเลยนะครับนายเสมียนไม่ต้องพูดรูปเรืองภาษีอะไรนะครับ อายุตโก คำว่านายเสมียน นะครับ ขออภัยตัวนี้ ปะนะก็อายุตโกว่านายเสมียน ตถา ในการนั้นนะครับตัวนี้เป็นประโยคที่คล้ายๆกับสรุปชาโดครับในการนั้นเป็นใครในการนี้เป็นใครท่านต้องโยกขึ้นมา อายุตโกว่านายเสมียนเตสังโยกพาตะรานังขึ้นมา แห่ง พี่น้อง ไม่ต้องแห่งพระพาดาก็ได้นะครับแห่งพี่น้องทั้งหลายเตสังเหล่านั้น ตถาในการนั้นพิมพิสาโลเป็นพระเจ้าพิมพิสาร อโหสิได้เป็นแล้ว ต้องโยกอิทานิเข้ามานะครับอันนี้เราเจอบ่อยนะครับอันว่านายเสมียน แห่ง พี่น้องชายทั้งหลายเหล่านั้นในการนั้น เป็นพระเจ้าพิมพิสารได้เป็นแล้วในการนี้ โกธาคาริโกนะเจอนิกะพวกนี้มันเป็นคุณนะครับนั้นโยกชโนหรือบุคโลขึ้นมา เจอนิกะให้มันเป็นคุณต้องหานามเข้ามาบุคโลอันว่าบุคคล โกธาคาริโกผู้ เฝ้าซึ่ง เรือนคลัง หรือผู้ประกอบในเรือนคลังก็ได้นะครับแต่แปลว่าผู้เฝ้าเรือนคลังหรือผู้ประกอบเรือนคลังก็ได้โกธา คาริโกนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าตัวบทมันเป็นตถาท่านก็ใส่ตถาเข้ามาตถาในการนั้น ครับอุปาสโกเป็นอุบาสกวิสาขะชื่อวิสาขะ แล้วก็อะไรครับอโหสิมันคล้ายๆประโยคแบบเกือบๆเป็นประโยคแบบอโหสิได้เป็นแล้วอิทานิ ในการนี้ นี่ก็ก็ ต้องแปลได้นะครับคือเวลาเจอพวกนี้เนี่ยตถาปุ๊บ มีคล้ายๆว่าตัวประธานสองตัวขึ้นมาแล้วตถาวางไว้แบบนี้นะครับแสดงว่าท่านให้นึกไว้แล้วว่า มันต้องเป็นประโยคแบบแบบนี้คือมีทานิโยกขึ้นมาด้วยนะครับนี่นะครับคือสรุปเรื่องว่าชาติก่อนเป็นใครชาตินี้เป็นใครนั่นเองนะครับ กรรมการาอันว่ากรรมกร ผมจะแปลอันว่ากรรมกรได้ไหมแปลไม่ได้นะฮะ โยกบุคลาขึ้นมาเพราะว่าเป็นคุณนะฮะลืมไปนะฮะบุคลาอันว่าบุคคลทั้งหลายกรรมการาผู้กระทำซึ่งการงานหรือผู้เป็นกรรมกรแปลแบบนี้เลยก็ได้คำนวณผมนะครับ เตสังพาตรานังโยกขึ้นมาของ พี่น้องทั้งหลายเหล่านั้น เป็นใครอันนี้เป็นใคร นิพพิตวาบังเกิดแล้วเปเตสุในเปตทั้งหลายสังตถาในการนั้นสังสรันตาท่องเที่ยวไปอยู่ทุกติ สุคติทุกติวเสนะด้วยอำนาจแห่งสุคติและทุกขติ นิพพัตติงสุบังเกิดแล้วเปตะโรโลเกในโลกแห่งเปตเอวะอยู่ติกับสัปดายแปลเข้าไปเลยนั่นเที่ยว พุทธันตรานิตลอดพุทธันดรทั้งหลายหรือสิ้นพุทธันดรทั้งหลายจัตตาริสี่อิมัสมิงกัปเปในกัปนี้ เต โยกเปตาขึ้นมา เปต เป็นบุงลิงนั้นเปโตเปตาเปตาว่าเปตทั้งหลายเตเหล่านั้น อุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วพระกวันตังซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้ากะกุสันทัง พระนามว่ากะกุสันทะจัตตาลีสะสี่สิบนะครับวัสสะ ปีสาจะคือพัน อายุกังก็คืออายุ ผู้มีอายุมีพัน แห่งปีสี่สิบ แปลทีละตัวเลยครับไล่ไปแปลจากข้างหลังไปตามหลังไปก่อนนะครับซึ่ง เข้าไปเฝ้าแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากกุสันทะ ผู้มีอายุ พัน วัสสะแห่งปีวัสสตตาริสะสี่สิบอุปนังผู้อุบัติ ขึ้นแล้ว สัพพะปฐมัง ก่อนกว่าก่อนพระพุทธเจ้าทั้งปวงอิมัสมิงกัปเปในกัปนี้ครับพระเจ้าพระพุทธเจ้าพระนามว่ากุสันทะเป็นพระองค์แรกในในภัทรกัปนี้นะครับ ปุจฉิงสุ ทูลถามแล้วอิติว่าอจิกถาติอจิกถาขึ้นตุมเหตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลาย ตุมเหก็เป็นอันว่าพระองค์ทั้งหลายไปเลยนะครับถึงแม้ในหนังสือจะเป็นพระองค์ทั้งหลายให้แปลออกตามหลักไวยากรณ์ไปเลยอันว่าพระองค์ทั้งหลายอจิกตาขอจงบอก ละพนะกาลังซึ่งการเป็นที่ได้อาหารังซึ่งอาหาร อัมหากังแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายอิติดังนี้ ภควา ก็คือโยกกกุสันธาขึ้นมานะครับกกุสันโธภควา อันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากกุสันทะ ตรัสแล้วตรง นี้อาหารมีการภาคแล้วอาหารตรัสแล้วอิติเปิดเข้าไปหลังปุตฉายาถะอิตินะครับตรัสแล้วอิติว่า ประธานนัตพิสถะก็คือตะวันเออตุมเหขออภัยตุมเหอวตารทั้งหลายนัตพิสถะจักไม่ได้กาเลในการมะมะของเราตาวะ ก่อนเนี่ยตั้งแต่นี้ไปประโยคซ้ำกันครับง่าย ง่ายเกินไปไม่ควรออกยากเกินไปไม่ควรออก บอกกับตัวเอง บอกผมเองนะครับบอกเบื่อเผื่อท่านด้วย มหาปตวิยาคันเมื่อแผ่นดินใหญ่ นี้เป็นประโยคแทรกนะครับ นะแผ่นดินเป็นอิทธิลิงก็ลงท้ายด้วยยาเพราะฉะนั้นตัวกริยาก็ต้องลงท้ายด้วยยาด้วยนะครับเพราะว่าตัวตะอันตามานะกริยากิจทุกตัวจะผันตามตัวประธานของมัน มหาปฐวิยาครั้นเมื่อแผ่นดินใหญ่อภิรุณหายะงอกขึ้นยิ่งแล้วโยชนะมัตตังมัตตังเป็นเป็นนามไม่ได้เพราะฉะนั้น โยกนามขึ้นมาดูข้างหน้ามันเป็นอะไรเป็นโยชน์ ก็โยกที่เข้ามาถ้าเป็นเวลาโยกกาลัง ครับ ถ้าเป็นของก็โยกวัตถุ นะครับเวลาศัพท์ที่มันอยู่ข้างหน้ามัตตะหรืออาทิให้ดูว่ามันแปลว่าอะไรอันนี้แปลเกี่ยวกับระยะทาง อันนี้ก็เลยจึงเป็นที่นะครับฐานังสิ้นที่โยชนะมัตตังมีโยชน์เป็นประมาณหรือสักว่าโยชน์หนึ่งก็ได้ครับ โกนาคมนะพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าพระนามว่าโกนาคมนะอุปัชชิสติจักอุบัติจักเสด็จอุบัติปัจจโตข้างหลังมะมะของเราองค์ที่สองคือโกนาคมนะพระพุทธเจ้านะครับ ถาขึ้นตุมเหตุมเหอันว่าท่านอม อมเธอทั้งหลาย ปุจฉยถะพึงทูลถามตั้งตังอะไรครับ โกนาคมนะพุทธังนะครับโยกเข้ามาตรงนี้ ซึ่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าโกนาคมนะ นั้น เตโยกเปตานะครับในเรื่องก็จะคล้ายๆกัน เปตอันว่าเปตทั้งหลายเตเหล่านั้นตัตตกังกาลังยังการมีประมาณเท่านั้น เขเปตวาให้สิ้นไปแล้วต้องยังเพราะว่าตัวนี้ลง เนนะครับขีปะ ขีธาตุลงนาเปตรงนี้ขีธาตุลงนาเป ขีธาตุในความสิ้นไปลงนาเปก็เลยเป็นเหตุกะยังการมีมันเท่านี้ให้สิ้นไปแล้ว อันนี้เป็นประโยคแทรกนะครับตัสมิง อุปันเนใครเกิดขึ้นเขารอใคร รอโกนาคมนาพุทเทนะครับ ก็โยกโกนาคมนาพุทเทขึ้นมาตรงตัสมิงนะครับเขียนเข้าไปโกนาคมนาพุทเทครั้นเมื่อพระพุทธเจ้าพระนามว่าโกนาคมนะ ตัสมิงนั้นอุปันเนเสด็จอุบัติอุบัติแล้วปุจฉิงสุทูลถามแล้ว ตั้ง พุทธังก็ได้ซึ่งพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น หรือใครใส่เต็มก็ได้ซึ่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าโกนาคมนะนั้นก็ได้โสปิโกนาคมนะพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าชื่อว่าโกนาพระนามว่าโกนาคมนะแม้นั้น อาหะตรงนี้ หลังตรงนี้เหมือนกันเลยประโยคเหมือนกันเลยนะครับอาหะกล่าวแล้วอิติว่า ถามขึ้นตุเหตุเหอันว่าเจ้าทั้งหลายนะได้พิสถานจักไม่ได้กาเลในการมะมะของเรา มหาปัทวิยาครั้นเมื่อแผ่นดินใหญ่อภิรุณหายะงอกขึ้นแล้ว ฐานังสิ้นที่โยชนะมัตตังมีโยชน์เป็นประมาณกัสสปะพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะอุปชิสติสักเสด็จอุบัติ ปัจจโตข้างหลังมะมะของเราตุ้มเหอวท่านทั้งหลายปุจฉยาทะพึง ถามตั้ง โยกกัสสปะพุทธังขึ้นมาซึ่งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะพระองค์นั้นอิติดังนี้ เหมือนกันเลยนะครับมันแปลประโยคแรกได้ประโยคที่หลังง่ายเตเปตานะเปทั้งหลายเหล่านั้นตัตตกังกาลังยังการมีประมาณเท่านั้นเขเปตวาให้สิ้นไปแล้วตัดสมิงก็คือข้างบนกัสสปะพุทเทครั้นเมื่อพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะพระองค์นั้นอุปันเนเสด็จอุบัติขึ้นแล้วปุจฉิงสุ ทูลถามแล้วตังกัสสปะพุทธังซึ่งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะนั้น โสปิแม้อันว่า โยกกัสสปะพุทโธขึ้นมาแม้อันว่าพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะแม้นั้น นี่กล่าวนี้อาหะกล่าวแล้วตรัสแล้ว อิติตรงนี้ว่า ตุมเหอวท่านทั้งหลายนะได้พิสถานจักไม่ได้กาเลในการ มะมะของเรา มหาปัทวิยาคั้นเมื่อแผ่นดินใหญ่ อภิรุณหายะงอกขึ้นแล้วโยชนะมัตตังสิ้นฐานังสิ้นที่มีประมาณ มีโยชน์เป็นประมาณโคตมพุทโธ มีนามะข้างหลังก็ชื่ออันว่าพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมอุปชิตสติจักอุบัติปัจจโตข้างบนข้างหลังมะมะของเราตถาในการนั้นพิมพิสาโรอันวญาติ ขอไปยาต ยาตโกอันวญาติ ตุมหากังของเจ้าทั้งหลายราชาเป็นพระราชานามะชื่อพิมพิสาโรพระนามว่า พิมพิสารพระวิสติจักเป็นโสพิมพิสาโร อันว่าพระเจ้าพิมพิสารนั้นทานัง ทัตวาถวายแล้วซึ่งทานสัตถุแก่พระศาสดา ปาเปสติตัวนี้ลงนาเปเป็นเหตุกัตเพราะนั้นตัวนี้โยก ตัวอย่างขึ้นมาโยกปัตติงแปลว่าส่วนบุญ ปัตติงยังส่วนบุญ ปาเปสติจักให้ถึงตุมหากังแก่เจ้าทั้งหลายตถาในการนั้นตุมเหวเจ้าทั้งหลายและพิสถะ จักได้อิติดังนี้ พุทธันตรังอันว่าพุทธันดรเอกังหนึ่งวิยะ อยู่ข้างหลังอโหสีท่าว่ามีว่าเป็นเพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบได้ง่ายเลยว่าเป็นประโยคอุปมา วิกติกตา ครับได้ยินแล้วก็ชื่นใจนะครับ นะท่านอ่าน ท่านตอบเหรอท่านตอบครับ เป็นราวกะนะครับสเวทิวสังนะครับเป็นราวกะ วันรุ่งขึ้นนะครับ อโหสิได้เป็นแล้วเตสังโยกเปตานังแกเปทั้งหลายเหล่านั้น เตเปตาอันว่าเปทั้งหลายเหล่านั้นตถาคเตครั้นเมื่อพระตถาคตเจ้าอุปันเนเสด็จอุบัติขึ้นแล้ว ประโยคแทรกสองอันเลยนะครับ เรามองก็มี นี้ที่หนึ่งครั้นเมื่อพระตถาคตเจ้า เสด็จบัติขึ้นแล้วประโยคที่สองครั้นเมื่อทานนะครับทาเนทินเน ครั้นเมื่อทานปิมพิสารรัญญาอันพระราชาพระนามว่าพิมพิสารทินเน ถวายแล้วปัทมทิวสัง ในวันที่หนึ่งหรือในวันแรกนะครับ ก็คือถวายทานวันแรกปุ๊บมาเลย มาเพื่อขอแผ่นบุญเลยนะครับกตวากระทำแล้วเพรวะสัทธังซึ่งเสียง อันน่ากลัว พอแปลว่าซึ่งเสียงอันน่ากลัวเพรวะแปลว่าน่ากลัวนะครับซึ่งเสียงอันน่ากลัวรัตติภาเค เดี๋ยวเพิ่งแปลแล้วนะครับซึ่งเสียงอันน่ากลัวทัศยิงสุแสดงแล้วอัตนังซึ่งตนดันโยแก่พระราชารัตติภาเคในส่วนแห่งราตรี ปุณณทิวเสแปลได้เลยนะครับอยู่ในข้อความในวันรุ่งขึ้นโส ปิมพิสาโลหรือโสราชาอันว่าพระราชานั้นหรืออันว่าพระเจ้าปิมพิสารนั้นอาคันตวาเสด็จมาแล้วเวรุวนังสู่พระเวรุวัน อาโรเจสิกราบทูลแล้วปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วตังนั้นตถาคตสาแก่ตถาแก่พระตถาคตเจ้า สัทธาอันว่าพระศาสดา ตัดแล้วเปิดหลังนิติ ยังไงเนี่ย นู่นนะครับเอวมะกังสุเนี่ย อาหะนะครับ มีเลขอะไรอื่นอีกไหมครับไล่ดู ไม่มีมีตัวเดียวเพราะฉะนั้นตัวนี้อาหะนะครับเป็นกริยาภาคของสถา อันนั้นพระศาสดาอาหะตรัสแล้วอิติว่ามหาราชะดูก่อนมหาบพิตร นี่เจอกาเลนะครับเราแปลถ้าเจอกาเลพวกนี้เราแปลกาเลขึ้นหน้าได้ก่อนเลยนะครับแปลได้ก่อนเลยนะครับ ในการแห่งพระพุทธเจ้า พระนามว่าผุสสะทเวนมุติกัปปะมัตตเกนะครับในที่สุดแห่งกัปทเวนมุติเก้าสิบสองอิโต ภัททะกัปปโต แต่ภัทรกัปนี้ ญาตกาอันวญาติทั้งหลายตวะของพระองค์เอเต เหล่านั่น ขาทิตวาเคี้ยวกินแล้วเจอวัตตังเลยครับ เราเจอศัพท์ทานะวัตตังไปแล้ว นะครับอันเป็นไปในทานคืออะไรครับคือวัตถุนั่นเองนั้นตรงนี้เป็นวัตถุ เจอศัพท์นี้มันก็ศัพท์เดิมนะครับท่านก็โยกศัพท์เดิมขึ้นมาเคี้ยวกินแล้ววัตถุซึ่ง วัตถุวัตตังอันเป็นไป นี่แปลว่าซึ่งค่าใช้จ่ายแต่จริงๆท่านอ่ามันเป็นแปลให้เป็นคุณไปนะครับแปลให้เหมือนเหมือนกันนะครับท่านเคยแปลมาซึ่งวัตถุอันเป็นไปที่นั่งครับ ก็ อันนะเป็นเหตุของบุรุษเหมือนกันอันอันใครถวายนะครับ ก็คำกลางบุคเลนะอันบุคคลทินนางถวายแล้วภิกขุสังกัสสะแก่หมู่แห่งภิกษุนิพพเตตวาบังเกิดแล้วเปตะโลเกในโลกแห่งเปรต สังสรันตาท่องเที่ยวไปอยู่ ปุจจิตวาทูลถามแล้วพุทเทซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายกกุสันทายโยมีพระกกุสันทะเป็นต้นอุปปันเนผู้เสด็จอุบัติขึ้นแล้ว ครับตัวนี้ไม่เป็นถึงแม้รูปจะเหมือนประโยคแทรกแต่ไม่เป็นประโยคแทรกเพราะ ตัวหน้าของพุทเท มันบังคับว่าเป็นทุติยาตัวพุทเทตัวนี้จึงคันเมื่อไม่ได้เพราะตัวนี้คือตัวขยายพุทเทพุทเทเป็นได้สองคือสัตตมี ในหรือทุติยาคือซึ่งทั้งหลายซึ่งอาทโย นะครับแจกแบบมุนิมุนิมุนโยมุนีนะครับอาทิอาทโย นั้นตัวนี้จึงเป็นทุติยาบังคับให้ตัวนี้เป็นทุติยาตัวนี้ก็จึงเป็นทุติยาไปด้วยจึงไม่ใช่ประโยคแทรกนะครับ เราจะแปลเป็นประโยคแทรกเพราะมันคล้ายๆกับไอ้ตัวบนอะไรพวกนี้นะครับเห็นไหม ถามแล้วซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายพระนามว่ากกุสันทะเป็นต้นอุปเนผู้เสด็จอุบัติขึ้นแล้ว วุตตาเป็นประโยคตะปัจจัยแต่ยังไม่จบประโยคนั้นเป็นกรรมะทำหน้าที่เป็นคุณก็ผู้อันอันนี่เตหิอยู่ข้างบนผู้อันพุทเทหิพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เหล่านั้น วุตตากล่าวแล้วอิทังจิทันจะคืออิทัง จะอิทังจะโยกวจนังขึ้นมา ซึ่งพระดำรัส นี้ด้วยนี้ด้วย ครับ ซึ่งพระดำรัสนี้ด้วยนี้ด้วย ปัจจาสิงสมานาหวังเฉพาะอยู่ทานังซึ่งทานตวะของท่านเอตกังกาลังมีประมาณ เท่านั้น มีประมาณเท่านี้ ทาเนครั้นเมื่อทานตายาอันท่านทินเนให้แล้วอีโยในวันวานอรพมานาไม่ได้อยู่ปัตติ้งซึ่งส่วนบุญ เอวังบวกอากังสุอากังสุได้กระทำแล้ว เอวังอย่างนี้อิติดังนี้ เอาละมันสามแปดแล้วนะครับ ถ้าแปลต่อน่าใช้เวลาสักสิบนาที ผมแปลได้แต่ว่าถ้าจะเอาไงครับถ้าจะพักก็คือจบที่ตรงนี้หรือถ้าแปลต่อก็คือให้มันจบเก่ง เอาไงครับ พอเวลาเกินท่านผมกินเวลาท่านหรือว่าท่านไม่ให้ผมก็เลิกตรงนี้ อะไรดีครับ อ่าถ้าถ้าเงียบก็แสดงว่ารับโดยสดีงั้นแปลต่อนะครับ เอาไม่คิดว่าไหนนะครับอืม ครั้นเมื่อทานอย่างนี้ครับอิติดังนี้ไปแล้วนะครับ พระราชาจึงตรัสตอบนะครับคือพิมพิสาโลนะครับระบุชื่อไปเลยก็ได้พิมพิสาโลอันว่าพระเจ้าพิมพิสารอาหะกล่าวแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปณะก็ทินเนมาตัวเดียวให้ขึ้น ทาเนขึ้นมาเพราะว่าเป็นประโยคแทรกนะครับ ทาเนครั้นเมื่อทานนะครับแล้วก็ใครครับตายา อ่าไม่ใช่ตายานะครับมยาอันหม่อมฉันทินเนถวายแล้ว อิทานิปิแม้ในการนี้ ครั้นเมื่อทานอันหม่อมฉันถวายแล้วแม้ในการนี้ ขึ้นเปตาขึ้นมาอันว่าเปตทั้งหลายละพิสันติจะได้กิ่งหรืออิติดังนี้ สัทธานพศาสดาเปิดหลังมหาราชาตินะครับ ตรัสแล้วอิติ ว่ามหาราชาดูก่อนมหาพิษอามะ ขอถวายพระพรนะครับแต่จะไปเออ ก็ไม่เหมาะสมนะครับก็ดูว่า พระพูดกับพระราชาใช้ถวายพระพร คนที่เป็นพระ หรือคนที่เป็นโยมพูดกับพระราชาหรือคนที่เป็นพระน้อยพูดกับผู้ใหญ่ก็จะใช้คำว่าพระเจ้าข้า ถ้าพูดกับคนเสมอกันหรือพูดกับเด็กเออ นะครับ หรือขอรับขอรับก็คืออาวุโสพูดกับพันเต ครับ ขอถวายพระพรเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ราชาอันว่าพระราชา นิมันเตตวาส่งนิมนต์แล้วภิกขุสังฆังซึ่งหมู่แห่งภิกษุพุทธประมุขขังมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขทัตตวาถวายแล้วมหาทานังซึ่งมหาทานปุณทิสเวปุณทิวเสในวันรุ่งขึ้น วัตวา ทูลแล้วนะครับก็คือคุยกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทูลแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทิพะ เนี่ยทิพพันนะปานังคือทิพะบวกอันนะบวกปานังอันนะแปลว่าข้าวปานะแปลว่า ปานะ อันว่าข้าวและน้ำปานะ หรือน้ำเฉยก็ได้มันไม่ได้ไม่ได้ถวายพระก็น้ำไม่ใช่นะครับอันว่าข้าวและน้ำทิพพังอันเป็นทิพย์ สัมปัตตุจงถึงพร้อมเปตานางแก่เปตทั้งหลายเตสังเหล่านั้นอิโตทานโตแต่ทานนี้หรืออิโตมหาทานโตแต่มหาทานนี้อิติดังนี้อทาสิได้พระราชทานแล้วได้ให้แล้วปติงซึ่งส่วนบุญ โยกทิพพันนะ ปานังขึ้นมาเป็นประธานของนิปตินะครับ ตัวนี้เนี่ยผมมองว่า ต้องเป็นตัวนี้แหละเพราะว่า บอกว่าข้าวน้ำจงบังเกิดเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ที่บังเกิดได้คือเป็นข้าวและน้ำนะครับทิพพันนะปัน ทิพพันนะปานังอันว่าข้าวและน้ำมันเป็นทิพนิปติบังเกิดแล้วเตสังเปตานัง แก่เปรตทั้งหลายเหล่านั้น ตถาอย่างนั้นเอวะนั่นเทียว เปตานังอุปกปตินะครับเวลาท่านท่าน นะครับยถา อันนี้เป็นอะไรครับเตสังเปตานังแปลว่าแก่เปรตแต่ตัวนั้นนะครับไม่ได้แปลว่าเปรต เปตะแปลได้สองความหมายนะครับเวลาแบบโยมถาม กรวดน้ำแปลว่าอะไรครับอะไรเงี้ย อุทิศให้เปรตเนี่ยนะเปตานังอุปกปติไม่ใช่นะครับ มันมีสองความหมายหนึ่งคือเปรตตรงตัวสองคือแปลว่าผู้ที่ล่วงลับหรือผู้ที่ตายไปแล้ว นะครับนะครับผมผมเพิ่งเรียนมาเรียนวันนี้ผมแปลให้ฟังเลย เราอุทิศให้แก่เปรตโหเขาจะไม่มาทำบุญนะครับ ญาติเขาไปเกิดไปเกิดบนสวรรค์อะไรเงี้ยนะครับ มีสองความสองความหมายนะครับเปตะ ก็ถือว่าเป็นศัพท์ในในในบาลีไปด้วยเผื่อท่านเจอ อ้าว ท่านก็ดูให้ดีว่ามันจะแปลว่าเปรตหรือจะแปลว่าผู้ล่วงลับไปแล้วดีผู้ตายแล้วนะครับ วันที่วเสในวันรุ่งขึ้นเปตาอันว่าเปรตทั้งหลายนักคาเป็นผู้เปลือย อุตวาเป็น ทัพเสสูงแสดงแล้วอัตตานังซึ่งตน ท่านว่าไงได้ข้าวและน้ำแสดงตนว่าเป็นคนเปลือยให้คิดว่า ถ้าเปรตทำอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อบอกให้รู้ว่า กูได้ข้าวน้ำแล้วนะเราได้ข้าวน้ำแล้วแต่ลืมอะไรหรือเปล่า ลืมเอาเสื้อผ้ามาให้ด้วยนะครับ ก็เลยมาโป๊ไงไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็เลยมาโป๊ นะครับ ราชาอันว่าพระราชา อาโรเจสุอาโรเจสิทูลแล้วกราบทูลแล้วอิติว่า ปันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอัจฉะในวันนี้เปตานะครับโยกขึ้นมาเป็นประธานว่าเปตทั้งหลายนักคาเป็นผู้เปลือยหุตวาเป็นทัตเสสุงแสดงแล้วอัตตานังซึ่งตน อิติดังนี้ เปิดหลังอิติศัพท์ก็เป็นสัทธาอันว่าพระศาสดา อาหารตรัสแล้วอิติว่ามหาราชาดูก่อนมหาบพิตรวัฏฐานิอันว่าผ้าทั้งหลาย เต อันพระองค์ทั้งหลาย ทินนานิณทินนานิไม่ถวายแล้ว อิติดังนี้อันนี้ก็เป็นกรรมะ เราคิดไว้ก็ได้นะครับทินนะเราเจอบ่อยจะได้รู้แล้วว่าทินนะเป็นกรรมะนะครับ ปณทิวเสในวันรุ่งขึ้นนะครับไม่มีประธานนะครับก็ควรจะเป็นพิมพิสาโลขึ้นมาเพราะว่า ต่อกันนะครับก็ต้องถวายผ้า วันที่สองมาถวายผ้าวันที่สามเดินเลย ยังไม่ถวายรถด้วยเปล่านะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ พระทิวเสในวันรุ่งขึ้นนะครับราชาพิมพิสารโลว่าพระเจ้าพิมพิสารนะครับทัตวาถวายแล้วจีวรังซึ่งจีวรภิกขุสังฆสะแก่หมู่แห่งภิกษุพุทธประมุขสะมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขนะครับ วัตวาตรัสแล้วอิติว่า ทิพวัฏฐานิ อันว่าผ้าอันเป็นทิพย์ทั้งหลายโหนตุจงมีเรสังเปตานังแก่เปตทั้งหลายเหล่านั้นอิโต ทานะโตแต่ทานี้อิติดังนี้ ปาเปสีอีกแล้วโยกปัตติงขึ้นมา ปัตติงยังส่วนแห่งบุญนี้ให้ถึงแล้ว ปาเปสีให้ถึงแล้วตังขนังนะครับแปลว่าในได้เลยก็จะมีต้นประโยคแม้อยู่ในรูปของทุติยาแม้อยู่ในรูปของตติยาแปล ให้เป็นตติยาถ้าเกี่ยวกับการเวลาตังกาลัง ตังสมยังอะไรก็ตามนะครับให้เป็นในตังขนังในขณะนั้นเอวะนั่นเทียวทิพวัฏฐานี้อันว่าผ้าอันเป็นทิพอุป ชิงสุ เกิดขึ้นแล้วเตสังเปตานังแก่เปรตทั้งหลายเหล่านั้น เตเปตานังอันว่าเปรตทั้งหลายเหล่านั้นวิจหิตวาละแล้วเปตตตะภาวังเปตะบวกอัตตะภาวังนั้นละแล้วซึ่งอัตภาพแห่งเปรตสันตหิงสุตั้งอยู่พร้อมแล้วทิพตะภาเวนะทิพะบวกอัตภาเวนะโดยอัตภาพอันเป็นทิพย์สตานุปสัสดากโรนโต เมื่อทรงกระทำอนุโมทนาซึ่งอนุโมทนา อากาสิได้กระทำแล้วติโรกุฏทานุโมทนังซึ่งการอนุโมทนาด้วยติโรกุฏสูตรว่า อิติไปเข้าไปติโรกุเถสุติถันติ อิติอย่างนี้เป็นต้นก็แปล ทับศัพท์ไปเลยไม่ต้องแปลนะครับจำไว้ว่านี้แปลถ้าแปลก็ดำรงอยู่ที่นอกฝาเรือน นะ ก็คืออยู่อยู่นอกบ้านนะพวกเปรตนะครับ ที่ดังนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเราไม่ต้องแปลนะ เปรตในในเรื่องนี้อ๋อผมแปลมาแล้วค่อนข้างยากนะครับ ในประโยคสี่ท่านไปเจอก็อยู่ใน มงคลนะครับอยู่มงคลเรื่องท้ายๆนะครับเรื่องท้ายๆโอ้โห สารพัดเปรตนะครับเปรตตรงนู้นเปรตอย่างนี้โดนเสียบอย่างนั้นโดนเสียบอย่างนี้ เยอะเต็มไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่เอาเปรตมาให้แปลก็ถือว่าเป็นเมตตาของ สมเด็จพระมหาสมณเจ้าแล้วนะครับ ทำประพันธ์หนังสือกันนะ อนุโมทนาวเสนะในการเป็นที่สุดลงแห่งการอนุโมทนาธรรมาภิสมโยอันว่าการบรรลุซึ่งธรรม โหสิได้มีแล้วปานะสหัสสานังแก่พันแห่งสัตว์มีลมปานปานะนะครับแห่งสัตว์มีลมปานทั้งหลาย จตุราสีติยาจตุ สี่อสีติแปดสิบนะครับก็คือแปดสิบสี่ อสีติยาแปดสิบสี่ก็คือแปดหมื่นสี่พันนะครับ สัทธาอันว่าพระศาสดากเทตวาคันตัดแล้ว วัตถุงซึ่งเรื่องเตภาติกะจติลานังของจดินผู้เป็นพี่น้องกัน เตสามคนทั้งหลาย อาหาริทรงนำมาแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมัมปิแม้นี้อิติด้วยประการฉนี้อิติอยู่ต้นประโยคแปลว่าแม้ด้วยประการฉนี้หรือ เหตุนั้นเหตุนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะแปลว่า ด้วยประการฉนี้อิติกับเอวังนะครับอยู่ต้นประโยคมักจะแปลว่าด้วยประการละฉนี้ แล้วก็จบกันด้วยประการฉนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ยากผมบอกแล้ว